สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับ yay Gay cider อีกแล้วค่ะ แกงเห็ดพี่น้องมาเด้อ แกงเสริมมะละมะละที่ว่าเลอซื้อมาจากร้านจีนเนาะพี่น้องแล้วก็ยอดมะละยอดมะละนะ อันเม็ดเพิ่นนะนะซ่าเอามาแต่เมืองไทยเพิ่นก็เอาเม็ดมาเฮอเนาะตัวปุ๊สามเดือนจังสิได้อ้อ แล้วก็มีผักติ้วผักติ้วก็เอามาจากเมืองไทย ปีก่อนเนาะปีที่ว่าเมื่อนะเออปีปีที่แล้ว อืม แล้วก็มีผักอีตูผักอีตูปลูกเองนะคะ มาค่ะพี่น้องมาเบิ่งแกงเอาซ้ำเจ้าของกิน บ่แกงหลายนะพี่น้องมาดูสิคะ เบิ่ง เฮ็ดเพิงเด้อพี่น้อง แต่ว่าแกงเสิร์ฟข้าวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อืมเสิร์ฟข้าวข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเผือกก็ได้ข้าว ข้าวที่ยังบ่นึ่งก็ได้ยังบ่หุงก็ได้ที่ว่าเป็นข้าวหั่นนะพี่น้องถ้าว่าถ้าว่าเฮาแกงเฮ็ดแบบนี้เนาะ แกงเฮ็ดเพิ่งแบบนี้เนาะถ้าข้าวมันเป็นสีขาวเออมันก็กินได้เนาะ แต่ถ้าข้าวเป็นสีดำเจ้าอย่ากินเด้อย่านตายแต่แต่ผ่านอย.แล้วอันนี้ค่อยกินแล้วพอเฮ็ดเฮ็ดถ้าว่า เฮ็ดก็มีแต่เฮ็ดเพิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไลฟ์สดสักหน่อยสิเว้าเว้าพื้นเฮ็ดให้พี่น้องฟังเด้อว่าเพอเพอ เพอจะกินเพอเยอะอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องอันนี้ เว้าให้พี่น้องแบ่งกันกินนั่นแหละ เอออันนี้เว้าเว้าเว้าตามเจ้าของแกงเนาะอืม <coughs> อืม นั่นแหละ ถ้าหมักขมถ้ากระเสือ ยอดมะละหลายๆพี่น้องมีข้าวน้อยหนึ่ง ไม่ใช่กินข้าวหลายไปเลยดอกอืม อืม อืมแซ่บแห้ง เออเดี๋ยวใช้มือนะ เบิ่งมะละก็ได้ มะละเลยก็ซอยเสือนะพี่น้อง เสียดาย ผักอีตู เดอะแต่เฮ็ดดอกกระจุงกระจุงแกงพี่น้องอืม อืม นอนก็มีรับเยอะไปนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแต่ว่าอัน คือจะไปคือโลภหลายเนี่ยมันอ้อปีละเธอเนาะพี่น้องมันบ่มีเพื่อเก็บน่ะนะมองเข้าไปเก็บน่ะมีแต่เฮาผู้เดียว อืม ถ้าบอกคือบ้านเฮากับ สิญาติกันเก็บเนาะอันนี้เพิ่นมีแต่เฮาผู้เดียวนะพี่น้องอืม นั่นล่ะ เพราะฝรั่งเขาบอกกินเนาะ เขาย่านตาย <laughs> มื้ออื่นก็สิไปอีอยู่ดอก ไปเบิ่งมันมันคือสิหมดหลายๆเฮ็ดอันนี้พร้อมมันมันสิคือบ้านเฮาเป็นเฮ็ดตาบเนาะเฮ็ดอ้อเป็นโซ่งหั้นนะคือเฮ็ดหน้าแดงกับอ้อเป็นโซ่งมันก็หมดของมันหั้นนะพี่น้องแล้วก็มีมีเฮ็ดอันอื่นมาแต่ว่ารอบเดือนหน้านี่ค่ะมันสิเป็นเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงดอกเยอะๆที่คือคืออันฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์กเขานอร์เวย์เขาลงในเฟซนะพี่น้องมันสีดอกเยอะๆแบบนั้นแหละแต่มันก็มีอ้อลายไปเลยดอกอืมเฮาก็ได้ได้ปีละรอบสองรอบนี่มั้งอืมอืมพี่น้องอืมยั่วๆค่ะยั่วๆค่ะน้ำตาลแป๊บนะคะดามแขนค่ะดามแขน <laughs> เนาะพี่น้องเฮาก็มีความสุขของเฮาเนาะอันเพื่อเบิ่งได้ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเพื่อเบิ่งบ่ได้ก็ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาแบบนี้เอาเข้าเจอตามนี้เนาะอืมบ่มักถ้าบ่มักห้ามกดนี่ต้องเบิ่งให้จบคลิปนะคะ <laughs> มีการบังคับอีก <laughs> อืมแล้วก็อันแดงๆอันนี้ค่ะเพราะว่าพริกแห้งค่ะนะพี่น้องอืมตำพริกแห้งเสริมผักติ้วนะคะเอามาจากเมืองไทยเสือซองแข็งไว้มันก็ยังเป็นเบื่อนั้นของมันอยู่เด้พี่น้องอืมอืมอืมกินข้าวก่อนกินข้าวห้องท้องก่อนเพราะว่าสิไปคอนเสิร์ตมื้อแลงอืม <laughs> มีการห้องท้องอีก <laughs> อืมใส่ซ้อนมันมึงมาละเนาะขมตายมีเอาเรื่องเลยม้วนสกันเลยทั้งเบอร์มาละอู้เอออืม เมื่อจะเฮ็ดเพิ่งพี่น้องเอออืมเฮ็ดเพิ่งเลย บ่มี บ่มีปนเฮ็ดแนวอื่นถ้าเฮ็ดหน้าแดงเขาเก็บมานำอยู่เขาก็ แยกต้มไว้ถุงหนึ่งอีต่างหากอืมถ้าบ่ได้มาผสมกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม เพราะว่าเฮาเฮากินหลายปีแล้วผ่านอย.แล้วถ้าเฮาตายเฮาคือสิบ่มานั่งอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยหัวกันนะคง <laughs> มีกวนหัวกันเจ้าของที่สิลงคลิปยาวอยู่มื้อนี้สิไปลงในอัน YouTube นำเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้ารำคาญเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องอืม ดื่มน้ำตาลแป๊บนะคะ อืม ข้อดามหองพี่น้อง <laughs> ดามรับมีได้ดามรับมีได้พี่น้อง ข้อดามหอง กินข้าวเจ้าเหมือนให้เป็นผู้ดีพี่น้องเอ้ยอันข้าวเหนียวเมิดเดี๋ยวมื้ออื่นจะไปซื้ออยู่ บ่เป็นหยังเนาะ กินหยังก็อิ่มแล้วท้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืม แซ่บหลายพี่น้อง มักคมคมตายมีเอาเรื่อง <laughs> อุ๊ ดอกเงยแห้งหลายพี่น้อง ลืมตัดบ่ตัวนี้บ่เป็นหยังดอกหาปากกว้างอยู่เนาะอืม อืม แซ่บ ถ้ากินน้ำหมูกินน้ำข้นหลายก็คือสิแซ่บกว่านี้เนาะพี่น้องอันนี้แบบกินผู้เดียวนะ เพราะว่าอัน เฮ็ดดอกเลอเฮาก็ต้องกินผู้เดียวนะอืมถ้ากินน้ำหมูก็สิแซ่บเนาะญาติกันนะเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่พอกินผู้เดียวค่ะ ดอกไหนก็เข้าท้องดำหมดนะคะ <laughs> อืม แบบว่า อืม แขนน้ำตาลแป๊บนะคะ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบพระเดชพระคุณเด้อกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเบิ่งเฮาอัน อันเอ็ดวิดีโอวิดีโอกับพี่น้องเบิ่งให้ก็ขอบพระเดชพระคุณเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ อันคิดเงินก็เฮอได้เงินคิดทองเฮอได้ทองเด้อพี่น้องแต่คิดซื่อๆมันก็ไม่ได้เด้ก็ต้องทำงานนำเนาะพี่น้องเนาะเออทำงาน คนคือเขาว่าคนมีงานเป็นคนมีคุณภาพเนาะเออคนเฮาคือเฮาคนตกงานคนบ่มีคุณภาพไปหาแต่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นเพิ่นเนาะอืมเนาะพี่น้อง นั่นแหละ เพื่อพี่น้องโชคดีเด้อโชคดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาคลิปนี้ก็ไว้สำโอ๊ยอย่าลืม ปลูกต้นตะไคร้ข้างบนนะคะกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังเจอเนาะกำลังเจอผีบ้านเนาะพี่น้องเนาะเนาะเอาคลิปนี้ไว้สำนี้นะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ